ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ สามสิบสาม เช้าที่คุ้นเคย แสงของแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเป็นสีขาวบริสุทธิ์โดยมีบางส่วนสว่างกว่าแสงอื่นๆ รังสีของแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ส่วนใหญ่เป็นสีขาวบริสุทธิ์และทำให้ตาบอดอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตามภายในสีขาวบริสุทธิ์นั้นมีจุดสีแดงสีทองและสีเทาจางๆ มันผิดปกติเล็กน้อย มีข้อความยาวในตำราการทำสมาธิที่แนะนำแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่มีบันทึกของรังสีของแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ลำแสงนี้บางมากบางมากจนแทบไม่สามารถใส่คนเดียวได้ ความคิดมากมายเกิดขึ้นในใจของซูเย่ เหตุใดจึงไม่มีบันทึกของแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ในหนังสือมีปัญหาใดๆกับแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ มีแสงที่ดีกว่านี้หรือไม่ ซูเย่หวนนึกถึงข้อมูลในหนังสือเรียนและเนื้อหาในบทเรียนของอาจารย์นีเดิลอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็แน่ใจว่าแม้ว่ารังสีของแสงของแดนศักดิ์สิทธิ์นี้จะไม่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด ข้าลืมไปแล้วว่าข้าปินอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วสถานที่แห่งนี้มีขนาดใหญ่คราวหน้าอาจจะไม่ได้เจอแสงนี้ข้าพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ ซูเย่ไต่ตรองอีกครั้งเป็นเวลานานแล้วพุ่งเข้าสู่แสงสว่างอย่างเด็ดขาด อา ซูเย่ร้องออกมาทันที มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ในขณะนี้ความรู้สึกของความอิ่มเอมใจนั้นรุนแรงมากจนซูเย่คิดว่าเขาอาจจะขึ้นไปเป็นเทพ ตอนนี้ซูเย่ต้องการโยนทุกอย่างทิ้งไปผู้วิเศษในตำนานเทพเขาจะยอมแพ้กับทุกสิ่งทั้งหมดที่เขาต้องการทำคือนอนลงในลำแสงนี้ ทุกเซลล์ในร่างกายของซูเย่ส่งเสียงเชียร์ผมทุกเส้นบนร่างกายของเขาร้องเพลง ในเวลาต่อมาซูเย่รู้สึกเจ็บเล็กน้อยเขาจำข้อมูลในหนังสือได้ทันทีนี้เป็นสัญญาณว่าเขามาถึงขีดจำกัดของการดูดซับแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าเขาอยู่ต่อไปเขาจะหลอมรวมเข้ากับแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์และทำให้วิญญาณของเขาละลาย ซูเย่ต่อสู้กับความอิ่มเอิบใจอย่างเร่งรีบเขาจินตนาการว่าตัวเองออกจากบาเรียของสองโลกและกลับไปที่เมืองเอเธนไปที่ห้องนอนของเขา ซูเย่หายใจออกลึกเขาค่อยๆลืมตาขึ้นและแช่แข็งในที่นั่งของเขา นั่นคือพลังของดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้ ซูเย่หันศีรษะทันทีและมองออกไปนอกประตู ซูเย่รู้สึกถึงความคุ้นเคยในทันใด ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ซูเย่พุ่งออกจากประตูและมองดูเวลาในหนังสือคาถาของเขา ภาพแบบโต้ตอบของสถาบันศึกษาเพนโตปรากฏในหนังสือคาถาของเขาและแสดงนาฬิกาของโถงหลักเพนโต ซูเย่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะนั่งสมาธิตลอดทั้งคืนเขาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน จากไปโดยไม่มีทางเลือกซูเย่คว้าหนังสือคาถาของเขาและวิ่งออกไป เช้าที่คุ้นเคยถนนที่คุ้นเคยและผู้คนที่คุ้นเคย ฟิโก้ที่กำลังถือขนมปังชิ้นหนึ่งยืนนิ่งอยู่กับที่เขากระพริบตาและมองไปที่ซูเย่พุ่งเข้าหาเขาเขามึนงงเขารู้สึกราวกับว่าเขาเคยเห็นฉากนี้มาก่อนจากนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงลมพัดผ่านร่างกายของเขา เขากระพริบตาอีกครั้งขนมปังในมือหายไป ซูเย่ฟิโก้ตะโกนไปทางซูเย่ซึ่งวิ่งไปไกลพอสมควรแล้ว ข้าจะดึงส่วนที่ท่านกัดออกลุงฟิโก้ผู้ใจดีซูเย่วิ่งต่อไปโดยไม่หันศีรษะ ฟิโก้แสยยิ้มอย่างผิดหวังจากนั้นก็ชะงักทันที ออร่าของซูเย่ในวันนี้รู้สึกแตกต่างออกไปเล็กน้อยข้าจะดูเขาอย่างใกล้ชิดในครั้งต่อไปที่เราพบกันข้าจะออกจากบ้านหลังจากทำขนมปังเสร็จในครั้งต่อไป ฟิโก้กลับบ้านด้วยความหงุดหงิด ซูเย่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติขณะที่เขาวิ่ง ข้ารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยเมื่อมาถึงบริเวณนี้เมื่อวานนี้แต่ไม่เพียงแต่วันนี้ข้าไม่รู้สึกเหนื่อยแต่ความรู้สึกไม่สบายที่เท้าของข้าก็ลดลงด้วยเป็นไปได้ไหมว่าข้ากำลังจะก้าวไปสู่ผู้วิเศษฝึกหัด ซูเย่มองดูด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่งจากนั้นจึงระงับความประหลาดใจของเขา ข้าหยิ่งไม่ได้ข้าไม่สามารถหยิ่งได้ ซูเย่ยิ้มตลอดทางไปยังสถาบันศึกษาเพนโตเขาชำเลืองมองที่น้ำพุอสูรทะเลแต่ไม่ได้ล้างที่นั่นเขาพุ่งตรงไปที่ห้องเรียน ซูเย่เห็นวัยรุ่นแปลกหน้าเล่นกับมดอีกครั้งคราวนี้วัยรุ่นไม่ได้ขัดขวางมดดังนั้นซูเย่จึงไม่สนใจเขามากเกินไป ซูเย่มาถึงประตูห้องเรียนอีกครั้งทำให้เขาได้กลิ่นโคลนและความเขียวขจีอย่างไรก็ตามคราวนี้เขาไม่ได้หอบ นักเรียนในห้องเรียนอดหัวเราะไม่ได้ฮัตตันซึ่งถูกทุบตีอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้หัวเราะดังที่สุดและเผยท่าทีแปลกๆอาจารย์นี่เดินค่อยๆหันศีรษะและมองไปที่ซูเย่ ซูเย่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากดวงตาของอาจารย์นีเดิลอย่างชัดเจน ซูเย่โค้งคำนับเป็นมุมฉากอีกครั้งแล้วพูดเสียงดังอาจารย์ข้าขอโทษข้ามาสายเพราะเรียนมากเกินไปข้าไม่มีข้อแก้ตัว เดิมทีนี่เดินมีสีหน้าเยือกเย็นแต่ริ้วแห่งความอบอุ่นกลับมาที่ตาซ้ายปลอมของเขาหลังจากที่เขาสังเกตซูเย่อย่างใกล้ชิด ชั้นเรียนระเบิดด้วยเสียงหัวเราะ ข้ายอมรับการลงโทษซูเย่ตอบอย่างมีความสุข ในสายตาของนักเรียนส่วนใหญ่ซูเย่ดูเหมือนคนที่ไม่ถูกลงโทษ นักเรียนที่เคยเห็นใจซูเย่เมื่อวานนี้ส่ายหัวเบาๆหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังบางคนถึงกับอยากให้ซูเย่ถูกฮัตตันทุบตี อย่างไรก็ตามพาลอสมองไปที่ซูเย่ด้วยความตกใจอย่างมากเธอกลับมีท่าทางเยือกเย็นตามปกติในเวลาต่อมา นี่คือพลังของสถาบันศึกษาเพนโตเหรอแค่คนที่สามจากอันดับท้ายก็จะก้าวไปสู่ระดับของผู้วิเศษฝึกหัดได้ในเวลาเพียงปีที่สองของพวกเขาแล้วเขาจะได้รับการพิจารณาว่าเป็นอัจฉริยะเล็กน้อยถ้าเขาอยู่ที่สถาบันศึกษาขุนนางด้วยซ้ำแต่เขาถูกรังแกที่นี่ได้ข้าต้องทำงานให้หนักขึ้นซะแล้ว หญิงตาสีฟ้ากำหมัดเล็กๆของเธออีกครั้ง กลับไปที่ที่นั่งของเจ้านี่เดินยกหนังสือคาถาของเขาขึ้นและส่งข้อความเวทมนต์ ซูเย่กลับไปนั่งอย่างมีความสุขเขาต้องการถูกลงโทษอีกสองสามปีแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าความปรารถนาของเขาจะเป็นจริง พรุ่งนี้ข้าควรจะมาสายอีกไหมลืมไปข้าจะให้ครูนีเดิลได้พัก ฮอตกระซิบเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเจ้ายอมแพ้ที่จะเรียนแล้วเหรอ ซูเย่ตัวแข็งและมองไปที่ฮอตด้วยความตกใจเพียงเห็นท่าทีกังวลใจของเขา ซูเย่ยิ้มและกระซิบกลับเจ้าเข้าใจข้าผิดข้าใช้เวลาเมื่อวานนี้ฝึกสมาธิและพบแสงที่เป็นของข้าสำเร็จ ตอนนี้ข้ารู้สึกมีพลังอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นผู้วิเศษฝึกหัด ฮอตรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเขาเปิดปากของเขาและเกือบจะตะโกนออกมาดังๆแต่เขารีบปิดปากของเขาและหยิบหนังสือคาถาออกมาเพื่อส่งข้อความเวทมนต์ให้ซูเย่ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอก ทั้งสองเริ่มสนทนาผ่านข้อความเวทมนต์ พาลอสที่อยู่ข้างๆสำรวจซูเย่และคิดในใจว่าเขาถึงระดับของผู้วิเศษฝึกหัดแล้วแต่ซ่อนความสามารถของเขาไว้ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นคนถ่อมตัวขนาดนี้นักเรียนทั้งหมดในสถาบันศึกษาเพนโตเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ ซูเย่สนทนาอย่างมีความสุขเมื่อจู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีสายตาเยือกเย็นมาจากเวทีเขาหยุดพูดคุยทันทีและเริ่มเรียนบทเรียนอย่างจริงจัง บทเรียนแรกเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดเวทมนต์พื้นฐาน ตามแผนเดิมที่สมบูรณ์แบบของซูเย่เขาจะอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนจะหลับและอ่านหนังสืออย่างรวดเร็วในตอนเช้าก่อนเข้าเรียนการเรียนด้วยวิธีนี้จะได้ผลกว่ามาก อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาสูญเสียโอกาสในการเตรียมตัวสองครั้งแล้วซูเย่กังวลเล็กน้อยแต่ความกังวลของเขาก็คลี่คลายลงในขณะที่เขาฟังระหว่างเรียน ซูเย่ตระหนักว่าการลงโทษของเขาได้ผล เขาได้แก้ไขเนื้อหาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเขาฟังอาจารย์บรรยายบทเรียนและอีกครั้งเมื่อเขาเขียนเนื้อหาลงบนกระดานดำซึ่งนับเป็นการเตรียมการสั้นๆสองครั้งดังนั้นประสิทธิภาพของชั้นเรียนนี้จึงค่อนข้างดีแม้ว่าเขาจะไม่ได้เตรียมวิชาเรียนที่บ้านก็ตาม นอกจากนี้ซูเย่ยังมีความรู้สึกจางๆว่าพลังจิตและความทรงจำของเขาเพิ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเขากระตือรือร้นในการศึกษามากขึ้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาจดจ่ออยู่กับบทเรียน